นะครับ ได้ร่วมกันนะครับ ผู้คนโต๊ะบวงสรวงกับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านประธานพิธีจะอ่านคำบวงสรวงต่อจากนั้นทางด้านของท่านประธานในพิธีและร่วมพิธีท่านจะร่วมร้องเพลงสามเพลง
ชุมพรจุติ อิทธิกรณังสุโข สักกโรมะ อาคัจฉตุ โนโส ยถาสัจฉิตัง ปณีตัง สูปะพยัญชนะ โภชนัง อุทธกังวรัง ปฏิคันหาตุ ปริอัมหากัง ทีครตัง เป็นต้นเหล่านี้ ขออัญเชิญพระองค์เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอได้โปรดอภิบาล และประทานพร ให้ห่างไกลทุกภัยมีสุขภาพพลานามัย ทั้งร่างกายและจิตใจ
จะคง อยู่ดี รักไว้ สำหรับสู่ภัยรี ให้มิตรให้เมีย ดาบของชาติเล่มนี้คือชีวิตเรา จะคง อยู่ดี รักไว้ ให้ชาติให้มิตรให้ เรือไทยได้แต่ตัวชื่อยังฟุ้งทั่วทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้เช้าทั้งเวสนา จะเป็นอย่างไม่รู้แต่ชื่อ ให้โลกเขารู้ว่าตัวเราคือทหารเรือไทย สยามชาติของเรา สาว
ช่วงนี้ท่านประธานพิธีจะเดินไปขออนุญาตเรียนเชิญตรงบริเวณ
พิธีในส่วนของพิธีสงฆ์ ในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วพระเรือโทอนุชาติ อินทรเสน วาดวัดสัตหีบได้มา เป็นประธานนะครับ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ธัมมังสร
มิ
สังฆังส
สรณังคัจฉา
ติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสร
ติธัมมังสรณังคัจ
สังสรณังมาติปาตา เว ติยามิ
อา เวรมณี
วิโส ทะเย
สา ปฏิปฏิ